สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ ครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับผม วันนี้นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับการแปลงรูปภาพนะครับ ให้เป็นตัวหนังสือด้วยแอป Line นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Line นะครับ สามารถแปลงรูปภาพนะครับ ตัวหนังสือ ออกมาเป็นข้อความได้นะครับทำง่ายๆนะครับ แค่ 2-3 ขั้นตอนเองนะครับ ที่การจะเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูกันนะครับ สมมุตินะครับ อันดับแรกเราไปค้นหานะครับ ข้อความในเว็บ สมมุติตอนนี้นะครับ ผมเจอละข้อความไวรัสโคโรนานะครับ หรือโควิด -19 นะครับ ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้นะครับ สมมุติผมจะเอาข้อความนี้นะครับ เราก็แตะค้างไปเลยครับ แล้วกด Copy นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ Line นะครับ ใช้คลิปเมโมก็ได้หรือว่าส่งให้เพื่อนในกลุ่มก็ได้นะครับ กดตรงช่องแชทนะครับ แล้วก็แตะค้างนะครับ กด Paste ทีนี้นะครับ มันจะมีไอคอนตรงนี้นะครับ ตัว A ตรงนี้นะครับ แตะเลยตรงตัว A ปุ๊บ รอระบบประมวลผลแป๊บหนึ่งนี่ได้แล้วครับ เราก็แค่กด Copy ครับ ทีนี้ เราก็ cancel ไปเลย อันนี้เราก็ไม่เอา กด paste ข้อความที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ปุ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ เราก็ได้ข้อความตามเนื้อหาที่เราต้องการเลยไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะครับ นี่ เป๊ะเลยครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถก๊อปไปใส่ในโน้ตหรือในโน้ตเนี่ยกด paste นี่ได้แล้วครับ เป็นข้อความ เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ยาก เปลี่ยนจากรูปภาพนะครับ ที่เราต้องการออกมาเป็นข้อความ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะครับ ครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ